ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 17 มกราคม 68 ลาวพัฒนาออก 992 944 ครับเลขล่างเขาออก29นะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็น่าเสียดายพี่น้อง ครับเสียดายจังไดพี่น้อง27 28ออก29นะครับ อันนี้678นี่บ่มาจักตัวพี่น้อง นะครับ มื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าใดมาตัวใดนะครับ ครับ วันจันทร์ที่ 20เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ครับ2กับ3พี่น้อง ครับ2 3 4 2 3 4 6 7 8นะครับ ชุดวินนะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ26 27 28นะครับ3 3 6 3 7 3 8นะครับ ครับเน้นนะพี่น้องเด้อ27 28 37 38นะครับ ครับก็มีกันคือเก่าพี่น้อง กัน 47 48นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ที่ 20 มกราคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูด 2 กับ 3 ครับชุดเต็มเพิ่น2 3 4 6 7 8นะพี่น้อง ครับจับคู่ 2 6 2 7 2 8 3 6 3 7 3 8 กัน 4 7 4 8 นะครับ เน้น 2 7 2 8 3 7 3 8นะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม